หนูไม่เห็นเลย
มารถ ที่จะกำจัดพวกแกได้
อ๋อ เริ่มแล้วสวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เรามาเล่น
พี่กิตครับไปทำอะไรบน
ตอนนี้ตอนกลางคืน
อะไร อ่ะ
ผมเล่นอังไตกับน้องครับ
ก็คือ นะคะ
ขึ้นไปทำอะไรครับ
นี่นี่นี่
วิ่งโคตรเร็ว
ม้วนทำไมม้วนทำไมม้วนทำไม
นะทุกคน เราก็
มันมี ไฟตรงนี้
เราก็ซื้อแผ่นอะไรไปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไฟตรงนี้ไฟตรงนี้ไฟตรงนี้ ไฟตรงนี้
เอาพี่กิตตายแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นไปด้วยกัน
วิ่งโคตรเร็ว
พ่ออย่าเพิ่งไปนะโอเคไหม
โอเค
โหดทำไมนายโหดเกิน
เหลือพี่ไม้อีกแล้วอ่ะ
ว่าเข้าตรงเป๊ะเลย
ไอ้ช้างไอ้ช้าง
เหลือช้างใช่ไหม
ฉันว่านะไอ้ช้าง
ใครหาว่าเรา
เรากำลังดูพี่แป้งอยู่นะครับ
เฮ้ยเผลอๆเป็นไอ้ตัวนี้ด้วย ฉันเอาก่อนเลยนะ
ต่อย
เฮ้ย
ถ้าใครหาว่าเรากากก็
การเดินแปลกๆอาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนร้ายก็ได้
ก็ก็ก็
ฉันไม่รู้จริงๆไว้ก่อน
ก็ไม่รู้
ก็ก็ตามใจค่ะ
หลังจากนี้
เฮ้ยคุณ
ว่านายน่าจะหาเจอนะ
ผมยิงช้างทุกตัวที่
เออ
มันเหลือช้างแค่
ผม
แปะ
กี่ตัวแล้วแค่ฉันอะ
แตก เฮ้ย ตัวเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ยิงทุกตัวยิงทุกตัว ช้างตัวไหนเดินมายิงทุกตัว
อ่าหาอ่าหาหา
อยู่ไหน อยู่ไหน
ฉันว่ามันอยู่ในบ้าน
นั่นไง
นี่นี่นี่แป๊บแป๊บ
ขอโทษทีนะคะทุกคนเพราะว่าพอดีว่า
ขอขอขอไอ้นี่หน่อย เฮ้ยไอ้นี่ แปะหนึ่ง แปะสอง แตก ขอ ขอ ขออันนี้หน่อยได้ไหม
ขออะไร
ขอโคมไฟ
โคมไฟเออ
แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เอาไปสิ
ก็จะดูรอบๆก่อน อุ้ย
ก็เหลือตัวสุดท้าย
ซอมบี้ขายไม่ได้เหรอ
ซอมบี้จะขายได้ไง
อะไรอ
และแมตช์สุดท้ายของเราเราจะแปลงร่างเป็นตุ้ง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 
คุณครูอยู่ให้เล่นเราใจนะคุณครู ถ้าใครหาว่าเรากะก็ ขอตบสักหนึ่งสองสองสามฟาดหน่อยนะคะทุกคน
มาดูกันสิว่าพวกเราจะสามารถจับคนร้ายได้หรือเปล่าแต่ฉันว่ามันน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าโมเดลพวกเราเหมือนกันหมดเลยเราจะไปที่ Crazy Construction
มันทำอะไรของมัน
เอาเลยค่ะ
ก็ถ้าไปกันพอเก็บเออซอมบี้เสร็จชุบตรงนี้หน่อย
อ่าฉันเป็น เอ็น พี ซี
ผมเป็นนายอำเภอ
ไปพอไปกัน
อุ้ย
ถ้าหนูอยู่ข้างนอกนี้แหละเดี๋ยวหนูดูทางให้
เอาล่ะขบวนการตุงตอนนี้เราอยู่กันในห้างสรรพสินค้าแห่ง
เอาไปเลย
ทำไมเลือดเหลือน้อยจัง
หนึ่ง จะมีตุงเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
ใคร
ฟ้า
ตุงเยอะมากตลกอ่ะ
ก็ไม่รู้
เอ้ยไอ้ไอ้ตรงตัวนี้เป็นไรเห็นหน้าผมก็เดินหนีเนี่ยเป็นไรฮะ ผมทำงาน
เล่นไปด้วยกินข้าวไปด้วยนะคะทุกคน
แล้วใช่
ฟ้าลองมือโดนกดกระโดดนะ
หนูไม่รู้ว่าตุงเอ้ยเมื่อกี้ว่าจะมีตุงสามตุงเนี่ยที่นั่งทำตรงนี้พร้อมกันเนี่ย
โอ๊ย มือลื่น
เฮ้ยแล้วประเด็นคือในป้ายประกาศ
เฮ้ย มีอะไรบอกมาด้วย
หน้าตุงที่หายไปตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยนะ
ว่าเราก่อนก่อนก่อน
พี่ไปใช่ไหม
ทำไมทำไมเออ
ขอขุดทองหน่อย
เออ
เลขออกมาเลขออกมา ใครอยากกินอะไรบอกได้เลยนะจ๊ะ
แน่ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ
ตรงไหนรอปาง
ตรงที่กำลังเดินตรงอยู่ที่หน้าป้ายฟ้าเลี้ยว
อะไร
ฉันกลัวฉันกลัวว่าฉันจะพลาดฉันไปดีกว่า
โอ้ยฟางนี่คิดมากไปเอง
แสดงว่าใช่ มันไปแล้วมันเข้าฝูงตุงไปแล้ว
ถูกต้อง มันเข้า
เฮ้ย
ไปแล้ว
มันเข้าฝูงตุงไปแล้วแล้วจะทำยังไง
ขวานคือไอ้ฟาง
อ้าว เออเออเออหนูขอเปิด
แต่ว่าตุงเจ้อะมันไม่เหมือนตุงอื่นนะรู้ปะ
ทำไมตุงฉันมันเป็นยังไง
เปิดดูพี่แป้ง
ตุงเจ้ตัวเล็กกว่าตุงอื่น
เลยเลยไปเลยอ่ะ เฮ้ย
ใช่หรอ
ออกมาก่อนไปบ้าน
ต้องสามนาทีอะ
อุ้ย
มันคือเคล็ดลับตุง
เราไม่ขุดเถอะ
ใครยิงพื้นเนี่ย
เฮ้ยฉันเห็นมีตุงอยู่ในเอ่อ
ปะ
แล้วฟ้าอยู่ไหน
ร้านเอะอะ
ยังไงนะตุงอยู่ในร้าน
ฟ้าจะไปไล่
ร้านเอ
ม้า ม้ามันขาสั้น
คนอยู่ในร้านแน่นอนโอ้พี่โม
ไหนอ่ะ
อันนี้ส่งให้ใครไม่ได้เอาไว้ดูเล่นเฉยๆ
ไอ้ปางเหลือเลือดอีกเม็ดเดียวครับ
หนูขอขับบ้าง
ตุงในร้าน เอ แอนด์ บี นั่นแหละใช่แน่นอนนั่นแหละออกมาเมื่อกี้
ขับทั้งหมดหรือยัง ยังโอเค
ของก้อนใหญ่อะ
เฮ้ยจริงด้วย
แน่ใจเหรอว่ายัง
โอ้ย
ไปไปกัน
โอ้โห
หนูเล่นก่อนเล่นก่อน
เหลือใครเนี่ยเหลือแค่คนเดียวเหลือ
แต่นิ่งๆ
โอ้
แค่คนเดียวจุ๊บแจงคนเดียวนะคะ
ยังมีตุงทรยศอ่ะ
ตุงลอยฟ้า
หนูว่าตุงนี้นั่นแหละ อ่ะหนูลองดูนะ
ตุงขาลอยจะอยู่ที่ไหนกำลังดูทีวีอยู่หรือเปล่าหรือว่ากำลังเอ่อทำเค้กอยู่อาปากตาย
หนูลองดูไง
ผมหา
ไม่ใช่ว่านะพี่โม่จุ๊บแจงมันต้องเป็นคนขาย
เตรียม ดูก่อน
พิซซ่าแน่นอนเลย พี่ชูมันซ่อมไฟอยู่หรือเปล่าในร้านอ่ะใช่ไหมจุ๊บแจง
จริงเหรอ ไม่น่าใช่นะ
หรือกำลังกินพิซซ่าอยู่
มันสูงก็
เรากินข้าวหน่อย
อร่อย
ได้ไป
เปล่านะ
แป๊บหนึ่ง
เหลือสองสามงานสุดท้ายแล้ว
ตุงนะ
หมาป่าจอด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 
เน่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 มีคนเดินไปเดินมาหูคือเอาตรงๆนะพอเล่นเป็นตุงทั้งหมด
จอด จอดไหม
ต่อแล้วน่ะ
อ่ะ ยากมาก
เจอหมาป่า
อืมไม่ต่อแล้ว
มีตุงคนร้าย
เอ้ยไป เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งไปไปต่อเลยไปต่อ ไปต่อ let's go เลย ใกล้จะจอดแล้ว เตรียมจอดเตรียมจอดบ้านบ้านข้างหน้ามีสองบ้าน สองหลังสองหลังไปอีกจอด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 
เอาจริงนะจุ๊บแจงถ้าจุ๊บแจงไม่วิ่งอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะนี่โลกเกินโลกเกิน
ท่อตัวมันไม่เข้าท่อ
เอาเหรอถ้าแอบจริงๆมันไม่เข้าท่อเหรอ
งั้นหนูขอเอาบ้านข้างหน้าหน่อยเพราะเอาบ้านหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
กัน
นี้
กัน
เสียรู้แล้วจุ๊บแจงเสียรู้
เฮ้ย
จุ๊บแจงได้อยากแก้มือปะล่ะแก้แก้มือที่ hospital อ่ะ
มาเจ้
โอ้ยากกว่า
เขาด้วยยากมากเลยนะเจ้
hospital เป็น map ที่ใหญ่มากๆแล้วก็ที่ซ่อนเยอะมากๆฉันหวังว่าสมาคมตุงจะรักษาชีวิตไว้ได้นะ
สมาคมตุง
ดงตุง
เฮ้ยทุกคนมายืนยืนรวมๆกันดิโคตรน่ากลัวเลย
เนี่ยมันแก๊งดงตุงนั่นแหละ
ลงตุง ตุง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 
ตุ้ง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 ซาฮู
ตุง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 ซาฮูร
ฉันยังเป็นคนซ่อนอยู่นะจ๊ะ
หนูจะเป็นคนซ่อนนะ
เรารีบคือ ผมเป็นอีกแล้วอ่ะ
ชุมชนตุงยินดีต้อนรับ เอาล่ะถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปรักษาแล้วโรคลินสีดวงทวารที่ทุกคนเป็นอยู่นั้นมารักษากันด้วยนะ
ไม่เจ๊ไม่ได้เป็นลิสีดวงหนูเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นอะไรจ๊ะ
โรคของหนูคือ ปลวกขึ้น
เออ
อ๋อเพราะแกเป็นไม้สินะ
โรคปวกนะครับ
โอ้แล้ว quest ของฉันอย่างไกลเลยอะ
ไม่ใช่เหรออย่าไปมองเขา
มันมีคนทำ quest ต่อหน้าต่อตา
แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนงงไปหมด
โอ้ย
อ่า มันมีหลายตุงนะมันมีตุงทำลายข้าวของด้วย
ตอนนี้เชื้อเพลิงเราเต็มแล้วนะ
ถ้าพวกนายเจอดี
เขามาตู reception
ๆเต้เหรอ ไม่แน่ใจสินะ
หนูคือตุงที่กำลังอุ้ย
อ่า
เราขอปิดก่อนแล้วกัน
ปิดอะไร
ปิดปิดวิดีโอ
อ๋อ
ยิงโดนได้ไง
บายบายทุกคน
มั่ว แล้วแล้วรู้ได้ไง เฮ้ยเรารู้ได้ไง ผมขอผมขอถามเคล็ดลับของคุณหน่อย คุณรู้ได้ไงว่าผมคือตุงนั้น
ปิดไง